นี่กำลังหั่นเนื้อให้พี่กินอยู่เนี่ย
ตัวนี้เขาอะไร
เนื้อนมไข่ค่ะ นี่เนื้อ นี่นม
แล้วไหนไข่
นี่
ไข่อยู่นู่น
ไอ้นั่นไม่ใช่ไข่ไอ้นั่นตะโปด
ไอ้เราก็สนุกไปกับเขาเลยนะเป็นกระปุกกระโปดอะไรไป
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้เนื้อมีลูกแล้ว
เพราะว่า
ลาย
พาพา
เสร็จแล้วนี่คือเนื้อ
และนี่คือเมนู
เดี๋ยวทำเนื้อ
เนื้อน่องลาย
แล้วก็เครื่องแกง
อ๋อคั่วกลิ้งใช่ไหม
แล้วสิ่งที่จะต้องใส่ นี่
น้ำตาลปี๊บ
นี่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลกล่อง
น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่กะทิโอเคตั้งไฟเปิดไฟหน่อยไอ้หนูเปิดแก๊สเปิดแก๊สแป๊บแก๊สต้องแก๊ส
พีที ไม่ต้องหุงหุงก๊าซหุงต้มไฟแรงเต็มแม็กเห็นไหมดูดิไฟแรงเต็มแม็กไหมดู
คุณเก่งมากนี่เปิดเกาแต๊ดได้ เนี่ยทำอะไรคุณเป็ดมัน
ก็นี่ไงนี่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 คั่วกลิ้งคั่วกลิ้งเนื้อนี่เดี๋ยวคั่วกลิ้งเนื้อให้คุณบอลเบอร์รับประทาน
แต่มันต้องมีปลาร้าเชิญยิ้มด้วยนะ
นี่นี่นี่ไงนี่ไงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมักหมักหมัก
อร่อยกันง่าย
ผลิตจากปลาน้ำจืด
โอ้
สโลแกน
โอ้นี่ดูกะทินี่
โอ้โหแตกมันเลย
แตกมึงไม่ใช่แตกมันนะมา
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่หมายถึงทำอะไรครับคุณเป็ดอันนี้
นี่ผมจะทำไอ้นี่ให้ดู
คั่วกลิ้งคั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งไงคุณบอลเบอร์เนี่ยผมเอาเครื่องแกงมาจากปากใต้นี่หลานสาวกับตังทะเลสดส่งมาให้
โอ้ร้านนี้นะอาหารสดๆอย่างนั้นเลยเนาะ
หมดเลยไปกินเนี่ย
โต
น้ำปลาร้าเชิญยิ้ม ผลิตจากปลาทะเล
ผมผมไม่กล้าเผ็ดมากนะถ้าผมใส่เผ็ดมากเนี่ยมันจะมันจะเผ็ดมากกว่านี้อีกเดี๋ยวให้มันเอาไปล้างถ้ามันอยากจะกินเนื้อ
เออล้างพริก
แล้วก็ล้างพริกออกโอเคไหม
ไม่ตไม่ตลกกับคุณ
เครื่องแกงแรงมาก
หอมหอมหอม
เครื่องแกงเขาดีครับ
ดูนะ
เกินไป
คั่ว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 
ทำไมพี่เสก
คั่วกลิ้งเนื้อนะดูนะ
จ๋องแจงนี่ฮามากขับขับรถพวงมาลัยซ้าย
ทำไม
ขับเร็วแล้วตำรวจเรียก ตำรวจเรียก
ว่า
ตำรวจก็เดินมาทางขวาแน่รู้ตัวว่าผิดทำเป็นย้ายที่นั่ง
นี่ต่อไปนี้ขั้นตอนนี้ใส่อะไรครับ
ก็ใส่นี่ไงใส่น้ำตาลปี๊บไปดับเผ็ดดับเค็ม
น้ำ
อ่าตัดด้วยน้ำตาลปี๊บ
ใส่ตัดด้วยน้ำตาลปี๊บหน่อย
จริงป่ะเนี่ย
จริงดิแล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อย
เอาตัดเค็มไม่ไม่ใส่น้ำปลาเอากลิ่นหอมใช่ไหม
อ่ากลิ่นเอากลิ่น
ถ้าตัดใหม่จะเป็นถนนค่ะ
เปล่าน้ำน้ำ
ใส่กะทิ
เดี๋ยวติดเหลือง
คั่วคั่ว
อืมอะไรติดเหลือง
อ๋องี้ถ้ามันต้องคั่วให้แห้งอย่างนี้เหรอ
นี่คั่วแห้งดิ
แต่ต้องใส่น้ำ
โอ้โหก็เติมนิดนึงดิไม่ให้มันแห้งไอเดี๋ยวมันจะแห้งเองไง
ไฟต้องเอาแรงไหมว่าหรือไฟขนาดนี้ครับไฟต้องแรง
มันได้ขนาดนี้
คั่วไปแล้วก็บ่นนะเฮ้ยเมื่อไหร่จะแห้งวะแต่ก็เติมน้ำ
ชิมหน่อย
ก็ไม่ต้องมาอาศัยเขา
เออ
นะขอนิดนึงขอชิมนิดนึงก่อน
ยังไม่สุก น้ำตาลหน่อย
อย่างนี้เนื้อต้องนุ่มแน่ๆเลยครับ
แล้วมันมันต้องใส่ใบอะไรด้วยวะหรือไม่มี
อ่ะลองชิมก่อนนะไม่ต้องใส่เยอะดิไม่ต้องไม่ต้องตักเยอะเดี๋ยวมันจะเผ็ด
เป็นไง
ตัดหวานนิดนึงเพราะมัน
ตัดหวานหน่อยใช่ไหมตัดให้ไม่ใช่ปัญหา
เมื่อกี้ก็ใส่น้ำน้ำตาลทรายด้วยใช่ไหม
ใส่ไปนิดนึง
น้อย
อ๋อคือหวานอีกหน่อยนึง
จริงๆเนี่ยน้ำน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันเป็นน้ำตาลไม่น้ำน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลโตนน้ำตาลอ้อยใช่ไหมความความเค็มมันมันไอ้ความหวานมันมันจะหวานไม่ไม่ปรี๊ด
เออ
ไม่เยอะมากอ่ะบอลเบอร์ชอบไหมรสชาตินี้ลองดู
มันไม่หวานโดดอะไรเรื่องนี้มันไม่หวานแหลมไม่หวานแหลมอ่ะ
ถ้าใครชอบเค็มเนี่ยก็เติมเค็มต่างหาก
ใช่ไหมได้ไหม
อ่า
โอเคไหม
ต้องให้แห้งใช่ไหม
ใช่
ให้มันคลุกคลิกใช่ไหม
ให้มันแห้ง
เล็กให้เท่าเส้นชัยไง
จะลวกมือ
เวลากันวิ่ง
มันไม่ต้องไอ้กลิ้งมันต้องต้องแบบแฉะๆต้องนิดนึงมันถึงจะอร่อย
กำลังแจ่มเลย
ไอเอาไอ้นั่นมาหน่อยดิไอ้
ทุกเลย
เอามาอีกหน่อยนะ
เนี่ยสีสวยจะอยู่ในกระทะแต่ถ้าสีใสจะอยู่ในสตู
เราเล่นข้างนอกอะจดจดไว้บ้างเรื่อยๆข้าวผัดนี่ก็ต้องให้แห้งๆเลยอ่ะจริงไหมเขาบอกถ้าทำข้าวผัดจริงๆต้องเอาตักข้าวแล้วแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
ถูกต้อง
มันจะไม่
เพราะว่าเม็ดมันจะได้ไม่ออก
มันจะร่วนใช่ไหม
เม็ดมันจะร่วนมันจะไม่ออกแล้วต้องเป็นข้าวสาวให้นะ เป็นข้าวนอก
ข้าวญี่ปุ่น
ไม่ได้ต้องข้าว
อะไรอะข้าวญี่ปุ่น
สาวให้จดจดได้บ้างนะมึงอะก้นกระทะนี่กินกินเปล่าๆยังอร่อยเลยเริ่มลมตกแล้วมีพัดลมเปล่าวะ
นี่มี
เมนูแล้วมาก
จานตั้งเลย
สุดท้าย
จานตั้งเลยจานตั้งนี่เครื่องแกงก้นกระทะนะ
เออมีประโยชน์เลยนะเอาจากน้ำที่เหลือ
ใช่
มาผัดเป็นข้าวได้เลยโอ้นี่แล้ว
ว้าว
นั่นแหละ
จะได้หอม
ว้าว
ๆ
เสิร์ฟคู่กันเป็นไงฮะ คนผัดก็น้ำหูน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับ นี่
เดี๋ยว
เชฟกระทะเป็ด
เดี๋ยว